แบรนด์ฝั่งอเมริกานะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันไป เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล
แชมเปี้ยนค่ะ
ตัวนี้เป็นงานเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มลูกค้า
อืมมันจะมีผ้าร่มด้วยใช่ไหมปนทั้งผ้าร่มทั้งผ้าวอร์ม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
มีทั้งงานเสื้อและก็งานกางเกง สี่สิบห้า กิโลลูกค้าค่ะ ราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ใครที่เล่นสายงานวอร์มนะคะ ลูกค้า
อยากได้ตัวใหญ่ๆ งาน ยู เอส นี่เลยตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้จัดได้เลยนะคะ มีทั้งงานผ้าวอร์มนะคะ แล้วก็งานผ้าร่มนะคะ แบบมีซิปแบบสวมนะคะ คละปนมาหมดเลย ราคาเบาๆ ลูกค้าตามที่ปักหมุดเลยนะคะ งาน สี่สิบห้า กิโล นี่ ไนกี้ สวยมาก ไนกี้แบบมีฮูดนะคะ ตัวนี้
เป็นเป็นแบบมีแบบมีสเวตเตอร์ด้วย
งานทรงกั๊ก งานทรงฮูดนะคะ
งานตรงกลาง วอร์มแบบเท่ๆอ่ะชิคๆฮูดก็เยอะเนี่ย อันนี้เป็นผ้าร่ม ผ้าร่มแบบสวม
ใครชอบจัดได้เลยลูกค้าขาสวยมากแล้วก็ไซส์ดีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นงาน ยูเอส
มาแล้ว
เอนะ
อาดิดาสผ้าร่ม ซูมกันหน่อย
Adidas ผ้าร่มงานปักค่ะ
อาดิดาสค่ะ
อืม
ไนกี้ค่ะไนกี้
Nike ค่ะ
สีเรียบ North Face จ้ะ North Face
The North Face ค่ะ โอ้โห ลูกค้าแบรนด์ปังๆก็ออก เสื้อกางเกงคะรวมกันมาเลย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้า กิโลงานยู
นี่กางเกงมาแล้ว
เอสเอ
อาดิดาส
ราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วลูกค้านี่กางเกง
อาดิดาสแถบขาวนะ
Adidas เอาไปจับคู่กับงานเสื้อ Adidas ก็ได้นี่กางเกงมาอีกแล้วนะคะ แบรนด์ลูกค้าต้องไปลุ้นนะ
นี่เอามาคู่กันเลยเนี่ยตัวนี้กับตัวตะกี้กางเกงแถบขาว
แบรนด์มากแบรนด์น้อยแล้วแต่กระสอบ ขายคู่ได้เลยนะคะ
จับเซตเลยโอ้โห
ขายคู่ได้เลย
ห้าร้อย ห้าร้อย จับเซตโอ้โห
Adidas นี่
ผ้าร่ม
Adidas ผ้าร่มนะคะ
ไซส์ก็จะใหญ่กว่าญี่ปุ่นนะครับสังเออจากสังเกตเนี่ย
Under ค่ะ
Under Armour ค่ะ
Sport and Company เป็น hood ผ้าร่ม
อันนี้เหมือนเสื้อก๊อปเลย
แถบมาแล้ว
Adidas ค่ะ
อาดิดาสจ้า
ไปเปิดลุ้นแบรนด์ได้เลยนะคะ ราคาถูกมาก สี่สิบห้า กิโลแล้วคือได้งานไม่ไม่ไม่ช้ำเลยลูกค้า งานสวยมากนะคะ มีป้ายคิงนะคะ สีสันตามกระสอบเลยลูกค้า สีสันตามที่ออกเลยนะคะ งานผ้าวอร์มงานผ้าร่ม้ค้าปนกันไปนะคะ
โอ แชมเปี้ยน เบอร์ใหญ่ แชมเปี้ยน
อันนี้เป็นกางเกงสีแดงเลือดป้ายแชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
ใครชอบนะคะลูกค้าขาสามารถ
ไนกี้ฮูดจ้ะเป็นผ้าวอร์ม
ซี เอฟได้เลยนะคะ
ไนกี้คู่เลย
ไนกี้ดำ ไนกี้เทานะคะ อู้สวยมากลูกค้า
อาดิดาสจ้า
กางเกง Adidas มาอีกแล้ว
ซื้อตอบนี้ครบเลยเสื้อกางเกง แต่เราบอกไม่ได้นะจะมีอันไหนมากกว่ากันเพราะจะคละกันมาเราเพิ่งเปิดกระสอบแรก
นี่
เพิ่งเห็นของเลย
Big Dog นะคะ บางแบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ของทาง ยู เอส นะลูกค้า ทางฝั่งโซนนู้นเลยนะคะ
โอ้เจ๋ง
อาจจะไม่คุ้น แต่ว่าลูกค้าลองเอาไป search ดู อ่ะ Reebok ค่ะ
รีบอกค่ะ
ตัวนี้เป็นงานรวมผู้ชายผู้หญิงเลยลูกค้า ไซส์กำลังดีนะคะ ใครที่แบบว่า
สีสะท้อนแสง
เอ่อ สี เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่ชอบงานญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นมันก็ดี แต่ว่าไซส์ยังไม่ได้นะคะ ก็มาลองเล่นงานตัวนี้ดู
ก็มีก็แตกต่างกันเลยแหละเพราะว่า เราเอามาให้แบบเลือกหลายๆแบบ
มีหลากหลายตัวเลือก แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
อาดิดาส อาดิดาสจ้าแถบด้วย
กางเกงสวยมากนะคะ ยางยังได้อยู่เลย ยางใช้ได้นะคะ ลูกค้า นี่ ดึงยางให้ลูกค้าดูหน่อย
แชมเปี้ยน เที่ยง
แชมเปี้ยนค่ะ
ไซส์ใหญ่
ใครชอบจัดได้เลยลูกค้าขางานเสื้อวอร์มกางเกงวอร์ม
รีบอกค่ะ
รหัสอะไรจ๊ะ รหัสหนึ่ง
ใช่ค่ะรหัสหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยค่ะลูกค้า เบอร์หนึ่งเลยนะ
เสื้อวอร์มกางเกงวอร์ม
จำง่ายๆค่ะ เบอร์หนึ่งเลยนะคะ
โอ้โหสี
ใครชอบนะคะ สนใจทักแชทด่วนๆเลยค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ โห Under Armour สีขาว
โอ้
กางเกงขาวกับเสื้อเขียว match กันได้เลยนะลูกค้า นะ match กันได้เลย ขายเป็นชุดเซ็ตออกกำลังกายได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ ราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
ไฟเบิ่มไฟเบิ่มก็มี
อาดิดาส
Adidas ของผู้หญิงสีชมพู
ไปตามหาไฟเบิ่มนะกระสอบ
อืมสีสวยมาก
โอ้โห
นี้มี
ด้านหลัง
ใหม่มาก
ไซส์ใหญ่มาก ลูกค้า
ไซส์ใหญ่ๆตามหามาเลยจัดเต็ม
สองเอ็กซ์ แอลเลยนะคะ สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะ
น่าจะสามถึงสามอ่ะ
สามนะ ประมาณนั้นเลย
อะไรนี่ป้ายห้อยเลยนี้
นี่เป็นงานกางเกงป้ายห้อย
ล็อกเกอร์ค่ะ
ห้อยไปไหนละ
Dockers ค่ะ แบรนด์ Dockers นะคะ งานเสื้อกอล์ฟนะคะ ต่อ Under Armour ค่ะ
โค้ดอารมณ์
เป็นซิปครึ่งตัวนะคะ เป็นซิปครึ่งตัว ใครที่ดูรีวิววันนี้นะคะ ลูกค้านะ ชอบสามารถทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ รหัสเบอร์หนึ่งค่ะ ลูกค้ารหัสหนึ่งเลยนะคะ
อืมตัวนี้สกรีนเต็มมาก
มีทั้งงานฮูดงานไม่ฮูดนะ
เสื้อกอล์ฟ
ลูกค้างานกางเกงนะ รวมกันหมดเลยลูกค้า สกอปนะ
ตัวสกรีนแบบจัดเต็มมากบูทด้วย
โอ้โหสกรีนสวยมาก
ดูสกรีนใกล้ๆค่ะ
ไนกี้กอล์ฟค่ะ
นี่เสื้อกอล์ฟแบรนด์ไนกี้ค่ะ เป็นงานกั๊กนะคะ ลูกค้านะ สินค้าอาจจะมีเปื้อนบ้างนะคะ ลูกค้านะ ตามงานมือสองทั่วไปเนาะลูกค้า
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้สีม่วง ใครชอบจัดได้เลยนะคะรหัสเบอร์หนึ่ง
สีขาวจ้า
รหัสเบอร์หนึ่ง ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทักแชทสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ลูกค้า สามารถทักแชทสั่งซื้อสินค้าได้เลย งาน สี่สิบห้า กิโล ประเทศ ยู เอส นะคะ
ประเทศยูเอส
ประเทศ ยู เอส
สกรีนจัดเต็มมาอีกแล้ว หน้าหลัง
นี่
พ่อค้าใส่ได้
งานฮูดงานไม่ฮูดนะ ลูกค้ามาหมดเลยอะ
รีบอกค่ะ
กางเกงผ้าร่มงานรีบอกค่ะ สีสันด้านล่างก็คือแบบ โอ้โห สีสวยมากๆเลยนะคะ
แชมเปี้ยนจ้าสีชมพู
แชม แชมเปี้ยน สีนีออน
ซูมหน่อยซูมป้ายหน่อย
แชมเปี้ยนนีออน
โคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบีย ไนกี้จ้า ไนกี้ อันเดอร์
Under Armour มีแบรนด์ออกนะคะ ลูกค้านะ ใครสนใจทักแชทสั่งซื้อสินค้าได้เลย รหัสเบอร์หนึ่งค่ะ ลูกค้าขา รหัสเบอร์หนึ่งนะคะ ตัวนี้งานสวยสะอาดมาก ราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้า ราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ แชมเปี้ยนค่ะ ผ้าผ้าวอร์ม ผ้าร่มนะคะ งานฮูด งานไม่ฮูดนะ ลูกค้าแบบสวมแบบซิปนะ ลูกค้า คราปนมาหมดเลยนะคะ ใครชอบนะคะ จัดได้เลยนะคะ งานสวยมากๆ สินค้ามีพร้อมส่งไม่เยอะนะ